นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาสังคมศึกษานะครับ นะครับก่อนที่จะเรียนวิชาสังคมนะครับ เราจะดูก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราต้องเรียนรู้ในวันนี้นะครับอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่อง เรื่องนี้นะครับเรามาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะครับอ่ะดูรูปภาพดิมีรูปอะไรครับ รูปการแต่งกาย อ่าการแต่งกายในอดีตนะครับการแต่งกายในอดีตรูปอะไรเอ่ย รูปโจงกระเบนโจงกระเบนอ่าต่อไปมาดู รูปต่อไป อ่านะครับ นี่ไปไปไหนครับ อ่าการแต่งกายในปัจจุบันยุคปัจจุบันอ่าคุณถามว่าการแต่งกายในอดีตปัจจุบันมีความแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างกันอดีตคือแต่งกายแบบ อาสุภาพเรียบร้อยปัจจุบันเรียบร้อยไหม ก็เรียบร้อยแต่ก็เน้นความอะไร ความสวยงามความหลากหลายนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวครูจะจัดกลุ่มนักเรียนจัดกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มละสี่คนกลุ่มละสี่คนนะครับก่อนจัดกลุ่มเดี๋ยวครูจะขอเอาคนที่รู้สึกว่าจะเรียนเรียนดีกว่าเพื่อนหรือว่าเรียนเก่งนะครับเพื่อจะได้ดึงเพื่อนที่เป็นกลุ่มกลางกลุ่มอ่อนเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่ได้ช่วยงานกันทำนะครับอ่ะห้องนี้ใครว่าที่มีผลการเรียนที่ว่าดีดีดีที่สุดมีไหมครับขอขอสักห้องหนูมีอ่ะแปดคนมีไหมครับอ่ะลูกสูงลูก มีไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีคนมีไหม อ่ะแปดโอเคขอบคุณมากครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนนะให้นักเรียน คนเก่งเนี่ยลุกไปหาเพื่อนแล้วดึงเพื่อนที่เป็นคนอ่อนคนกลางมาอยู่กลุ่มเองให้ได้สี่คนกลุ่มละสี่คนนะครับแล้วก็ หาที่นั่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่คนอ่ะ นะครับเดี๋ยวครูจะแจกใบงานพวกหนูทำใบใบงานใบงานมีอยู่ สี่หัวข้อนะครับก่อนถึงใบงานอธิบายก่อนที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มกลุ่มบ้านกลุ่มบ้านนะครับเรียกว่ากลุ่มบ้านอันนี้บ้านหลังบ้านหลังที่ อันนี้หนึ่งเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่สี่ ห้าหกเจ็ดอันนี้บ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม สี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ก็เรียกเป็นบ้านตัวเองบ้านของเราเป็นกลุ่มบ้านนะครับกลุ่มบ้านนี้ทำอะไรเดี๋ยวครูจะแจกไปแจกใบงานให้พวกหนูครับแจกใบงานไปนะครับ อ่ะได้ใบงานไม่เอาใบงานแจกเพื่อนคนละหนึ่งหัวข้อ คนละหนึ่งหัวข้อ อ่ะที่เกินไม่เป็นไรเดี๋ยวครูแจกให้เพื่อน เมื่อได้ใบงานเสร็จปุ๊บนักเรียนเขียนชื่อเขียนเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อบ้านเขียนกลุ่มบ้านก่อนบ้านหลังหนึ่งก็ใส่กลุ่มบ้านที่หนึ่ง นะครับหลังที่สองใส่กลุ่มที่สองนะครับ ใครกลุ่มแต่ละกลุ่มใครได้ใครได้หัวข้อหนึ่งลุกขึ้นมาครับหัวข้อหนึ่งอ่าหัวข้อหนึ่ง ลุกยืนหัวข้อหนึ่งลุกยืนครับ อ่าหัวข้อหนึ่งนี่หัวข้อหนึ่ง หัวข้อที่สองลูกหัวข้อสองครับอ่ะลูกยืนหัวข้อสอง อ่ะสองที่สองสองสอง ครับ สองนี่สองนี่สองสองอ่ะนั่งกับเพื่อนลูกนี่นั่งเลยอ่ะ อ่ะโอเค อันนี้เป็นใบความรู้ลูกกลุ่มเนี้ยหนึ่งสองสามสี่เรื่องกลุ่มผู้เชี่ยวชาญกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ นักเรียนสามารถศึกษาในใบงานใบความรู้ครูแล้วก็เขียนลงไปในคำในในใบใบงานนะครับว่า เขาถามเรื่องอะไรให้หาเรื่องอะไรนะครับเสร็จแล้ว นะครับ นักเรียนก็จะต้องกลับมาอยู่บ้านตัวเองอีกรอบหนึ่งเพื่อจะมา present ให้เพื่อนในกลุ่มฟังว่าได้หัวข้อเรื่องอะไรนะครับ อ่านั่นเรียกว่ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญจากบ้านต่างๆมารวมกันมาปรึกษากันนะครับ หัวข้อหนึ่งได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรหัวข้อหนึ่ง อ่า วัดความหมายของวัฒนธรรมแล้วก็ประเภทของวัฒนธรรมแล้วก็ศึกษาความรู้เลยว่ามีอะไรบ้างครับ หัวข้อที่สอง เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรเอ่ย สาเหตุอะไร สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมแล้วก็อะไรครับการอะไร การปฏิบัติตนอย่างไรให้ถูกต้องเหมาะสมเลยก็คุยกันในกลุ่มนะครับ หัวข้อที่สาม เรื่องอะไรครับ
อ่าเรื่อง ผลดีผลเสียของการ
อ่าผลดีผลเสียของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลาข้อที่สี่เรื่องอะไรครับ
แนวทางการรักษาวัฒนธรรม
มาแนวทางการธำรงรักษาวัฒนธรรมไทย อาว่าปากกาหมดเวลาหมดเวลา อ่าปิดไปงานปิดไปงาน อ่าต่อไป นักเรียนรู้ลูกแล้วก็เรียนก็กลับไปอยู่บ้านตัวเองบ้านตัวเอง บ้านตัวเองนะ อ่า ลุกจากที่แล้วกลับไปอยู่บ้านบ้านตัวเองครับบ้านตัวเองเอาไปงาน ใครได้ หัวข้อไหนนะครับอ่าเมื่อกลับไปอยู่บ้านตัวเองแล้วนะเสร็จแล้วนักเรียนเดี๋ยวจะแจกใบงานอีกใบหนึ่งเป็นใบงานสรุปองค์ความรู้นะครับเป็นใบงานสรุปองค์ความรู้นะครับ ให้นักเรียนแต่ละคน ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไปตามหัวข้อต่างๆเมื่อกี้นักเรียนมาสรุป ให้เพื่อนฟังใส่ลงไปในงานใบนี้นะครับ อ่าต่อไป ต่อไป จะเป็นการนำเสนอผลงานนำเสนอองค์ความรู้นะครับเนาะนำเสนอองค์ความรู้ที่นักเรียนได้ จากกลุ่มตัวเองแล้วก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กลับมาบ้านตัวเองกลุ่มบ้านของเราเพื่อมาอธิบายเพื่อนฟังนะครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอหรือเปล่า ให้ present สี่หัวข้อ ทั้งสี่หัวข้อเลยนะครับอ่ะตกลงก่อนการนำเสนอนะครับเดี๋ยวให้ส่งตัวแทนมากลุ่มละสอง สองคน เพื่อมานำเสนอทั้งสี่หัวข้อ นะครับนำเสนอทั้งสี่หัวข้อนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความเหมือนแตกต่างกันไหม
สวัสดีค่ะคุณครูทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมา ออกเกี่ยวกับสาระนะคะของวัฒนธรรม
หัวข้อที่หนึ่งวัฒนธรรมหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าสิ่งที่คนไทยกำเนิดสร้างขึ้น มีการเรียนรู้สืบต่อกันมา เช่น การใช้ภาษาไทย การรู้จักเคารพผู้อาวุโส การไหว้ และการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกาลเทศะ
ลองดูหกหนึ่งไปยังอ่ะ
วัฒนธรรมมีสี่ประเภทนะคะ หนึ่งคติธรรม
นี้ดูหกหนึ่งให้หน่อยหกหนึ่งไปยัง
คือวัฒนธรรม ศีลธรรม
หกหนึ่งอยู่ในห้องป่ะ
และทางจิตใจ
อยู่ป่ะ
วัตถุสองวัตถุธรรม คือวัฒน วัฒนธรรมทางวัตถุ หมายถึงวัตถุทางศิลปกรรม สาม นิติธรรม คือวัฒนธรรมทางกฎหมาย หรือขนบธรรมเนียมจารีตความเชื่อที่มีความสำคัญ สี่ อุตสาหกรรม คือวัฒนธรรมทางสังคม เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับการความเกี่ยวกับความสำคัญหรือมารยาทในสังคม
ต่อมาต่อมานะคะ ข้อสามการเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะ
หัวข้อที่สอง สาเหตุที่มีการที่มี ผลต่อการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลา หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางสังคม สอง การรับวัฒนธรรมต่างชาติ สาม ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการติดต่อค่ะ
สามนะคะ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลาส่งผลดีอย่างไร ทำให้เกิดความพัฒนาเจริญในด้านต่างๆ ทำให้เกิดความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเอาเทคโนโลยีนะคะมาพัฒนาในการแพทย์ การเมืองนะคะจะดูได้จากการนำระบอบประชาธิปไตยมาใช้ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศในแถบยุโรปนะคะ เศรษฐกิจเป็นแบบเสรีนิยมค่ะ ได้อิทธิพลมาจาก อ่าทางตะวันตกมากที่สุดนะคะ มีสิ่งประดิษฐ์ทางเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ ผลเสียนะคะคือ การนำอ่าวัฒนธรรมต่างชาตินะคะทำให้คนไทยเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ มีความอบอุ่นน้อยลง เอื้อเฟื้อน้อยลงนะคะ มีการชิงดีชิงเด่น ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปแบบทุติยภูมิทำให้ถูกกลืนกินขาดเอกลักษณ์ แล้วก็ควรเลือกให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ถูกกลืนกิน และ สิ่งประดิษฐ์บางชนิดนะคะ อาจจะทำให้เกิดมลพิษต่อโลกค่ะ เช่น รถยนต์ สี่นะคะคือแนวทางการดำรงนะคะรักษาวัฒนธรรมไทย หนึ่งนะคะส่งเสริมให้เห็น คุณค่าอนุรักษ์วัฒนธรรม ของชาติและท้องถิ่นนะคะสองการขยายขอบเขตมีส่วนร่วมในการ มีส่วนร่วมในทางวัฒนธรรมนะคะค่ะแล้วก็รณรงค์นะคะให้เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทย สามนะคะคือส่งเสริมทางด้านศิลปะวัฒนธรรมภายในและภายนอกค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเก่งมากตบมืออ่า
สวัสดีค่ะเรียนคุณครูผู้สอนและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะมา บอกความหมายของวัฒนธรรมและประเภทของวัฒนธรรมไทยค่ะ วัฒนธรรมนะคะ หมายถึงสิ่งที่คนไทยกำหนดสร้างขึ้นค่ะ มีการเรียนรู้สืบต่อกันมา เช่น การไหว้ การใช้ภาษาไทย ศิลปกรรมแบบไทย อาหารไทย การรู้จักเคารพผู้อาวุโส และการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามกาลเทศะค่ะ วัฒนธรรมนะคะ มีสี่ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง คติธรรม วัฒนธรรมทางศีลธรรมและทางจิตใจ เป็นหลักการดำเนินชีวิตที่ส่วนใหญ่นะคะมาจากหลักธรรมทางศาสนาค่ะ สอง วัตถุธรรม คือวัฒนธรรมทางวัตถุ หมายถึงวัตถุทางศิลปกรรม เช่น บ้านเรือน เจดีย์ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆค่ะ สาม เนติธรรม วัฒนธรรมทางกฎหมายค่ะ ระเบียบข้อบังคับต่างๆ เพื่อให้สมาชิกปฏิบัติตาม สี่ สหธรรม วัฒนธรรมทางสังคม เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือมารยาทในสังคมที่สมาชิกพึงปฏิบัติต่อกันค่ะ
หัวข้อที่สอง สาเหตุที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลา หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสังคม เช่น เปลี่ยนจากสังคมเกษตรกรรมเป็นสังคมเมือง สอง การรับและนิยมวัฒนธรรมต่างชาติ เช่น ปัจจุบันวัยรุ่นไทยนิยมนักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีและชาวญี่ปุ่น สาม ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์ สี่ ความเจริญก้าวหน้าด้านการติดต่อสื่อสาร เช่น อินเทอร์เน็ต เคเบิลทีวี หัวข้อที่สาม ผลดีผลเสียของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลา ผลดีคือ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ทำให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ ทำให้ประเทศก้าวหน้า เช่น การศึกษาทางการเมือง จะเห็นได้จากการนำระบอบประชาธิปไตยมาใช้ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากยุโรป และเศรษฐกิจเสรีนิยม ผลเสียคือ การนำวัฒนธรรมต่างชาติ ทำให้คนไทยเปลี่ยนไป ความเห็นอกเห็นใจน้อยลง เปลี่ยนเป็นแย่งชิงดีชิงเด่น วัฒนธรรมต่างชาติ ทำให้กลืนกินเอกลักษณ์ของไทยไปหมด
หัวข้อที่สี่นะคะ ก็คือแนวทางการธำรง รักษาวัฒนธรรมไทย ให้อยู่คู่กับสังคมไทยได้อย่างยั่งยืนค่ะ หนึ่ง ส่งเสริมให้ชนทุกกลุ่มเห็นคุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติและท้องถิ่นค่ะ สอง ขยายขอบเขตการมีส่วนร่วมทางวัฒนธรรม รณรงค์ให้ทุกๆคนเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทยค่ะ สาม ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งภายนอกและภายในประเทศค่ะ สี่ สร้างทัศนคติความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมค่ะ ห้า ส่งเสริมให้ประชาชนใช้สิทธิและหน้าที่ค่ะ หก จัดทำระบบเครือข่ายสารสนเทศทางวัฒนธรรมเพื่อเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเก่งมากตบมือ นะครับสรุปความหมายนะครับคือเราวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับ ความหมาย และประเภทของวัฒนธรรมไทยสาเหตุใช่ไหมลูกที่มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลา สี่คือผลดีผลเสียการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมตามกาลเวลาห้าแนวทางการอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยนะครับที่เราเรียนในวันนี้นะครับอ่ะถามว่านักเรียนมีอะไรสงสัยถามคุณครูไหมลูกมีไหมครับ ไม่มีนะครับอ่ะ จะบอกว่าให้เรียนไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับจากแหล่งเรียนรู้ต่างนี่เป็นใบความรู้ที่ครูให้มาแต่เรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมจากหนึ่งอินเทอร์เน็ตได้ห้องสมุดโรงเรียนได้หนังสือเรียนได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ของวัฒนธรรมต่างๆอ่ะก่อนจบวันนี้คุณครูจะมีแบบทดสอบการเรียนให้กับนักเรียนเอาไปทำที่ที่บ้านเดี๋ยวครูจะส่งเป็นลิงก์ไปในไลน์กลุ่มของห้องหกทับสามนักเรียนก็ทำส่งครูนะครับสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาบอกคะแนนว่าแต่ละกลุ่มได้คะแนนเท่าไหร่ เพื่อเราจะมาประเมินผลงานว่าแต่ละกลุ่มได้คะแนนกี่คะแนนนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอขอบคุณมากนักเรียนนะครับ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ